กราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกๆท่านนะครับ ก็อยู่กับผมนะครับ PhooJump Channel นะครับผม วันนี้เราจะมารีวิวตัว Patch สองจุดศูนย์ นะครับ ก็คือที่จะเข้าในเซิร์ฟ Global ในวันที่ ยี่สิบ ตุลานี้เนาะ ก็จะเป็นเมืองใหม่นะครับ ก็คือวีร่าเนาะ วีร่านั่นเองนะครับ ผมคาดว่าในวีร่าเนี่ยในเมือง miroria เนี่ย ก็คือตัวพีระมิดที่เราเห็นในรูปเนาะ มันจะเปิดแค่โซนเดียวก็คือโซน A อันนี้ไม่แน่ใจนะครับ แล้วโซน B โซน C เนี่ยจะตามมาทีหลังนะครับ อ่าในในเมืองนี้ก็จะมีอะไรให้ทำค่อนข้างเยอะ พอสมควรมีมีให้เก็บสำรวจมีสำรวจด้วยนะครับ ก็ได้เป็นนิวเคลียสแดง ได้เป็นนี่นะครับ ตัว repeater นะครับ ก็คือตัวที่เอาไว้สำหรับล็อกว่าเราไม่อยากได้ op นี้ เราก็ล็อกไว้ มันก็จะไม่มีวันลงล็อก op นี้แน่นอนนะครับหนึ่งครั้งต่อหนึ่งดาวที่เราทำเนาะ แล้วก็มีตัว เมทริกส้มนะครับ ก็คือที่เอาไปสุ่มเนาะ แล้วก็มีเพชรนะโอเค แล้วก็มีเจ้าตัวนี้ครับ ตัวนี้ก็คือมันก็พอพอสามารถเดียวกับตัวนี้ แค่พอตัวเครื่องยับยั้งเราสูงขึ้นเนี่ย มันจะไม่ได้ใช้แค่อันนี้อันเดียวละ มันก็จะมาใช้ตัวนี้ด้วย แค่นั้นเองนะครับ โอเค แล้วทีนี้ในวีร่ามีอะไรนะครับ สิ่งที่เพิ่มเข้ามาเนี่ย หลักๆเลยก็คือกาชาปองครับผม อ่า ผมก็ยืนอยู่ใกล้ๆกาชาปองพอดี นี่ตู้กาชาปองหน้าตาแบบนี้ นี่นะครับ แล้วข้างในตู้กาชาปองมีอะไรก็กดเข้าไปดู นี่ ก็จะมีของให้สุ่มมากมายเลยนะ อย่างเช่น อันนี้ก็จะสุ่มได้ชิปซาเมียทั้งสี่อันเลยเนาะ ใครต้องการก็มาสุ่มกันได้นะครับ ซึ่งมันค่อนข้างใช้หลายโลอยู่นะ อย่างนี้ก็สามสิบละ นี่ยี่สิบ ยี่สิบ เจ็ดสิบ แปดสิบ แปดสิบห้า อันนี้อีกสิบ สิบ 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 ก็ ก็เป็นร้อยครับนะ แล้วก็มีตู้นี้ ซึ่งตู้นี้ผมล้างไปแล้วล่ะ มันก็จะได้เป็นนิวเคลียสแดง แล้วก็นี่นะครับ กล่องนิวเคลียสแดงห้าลูก เท่ากับหนึ่งตู้หนึ่งเนี่ยจะได้ประมาณสิบลูกนะครับ แล้วก็มีพวกของตกแต่งทั่วไปนะครับ ก็คือสายแฟชั่นน่าจะถูกใจสิ่งนี้เนาะ มีลาย มีรอยสัก มีตัวจุกนมด้วยนะครับ อ่า ทีนี้ตู้เนี่ยมันจะมีอันนี้ในของเซิร์ฟจีนเขาจะมีสองตู้นะครับ ก็คือหลังจากที่เราเคลียร์ตู้นี้จนหมดเนี่ย มันก็จะปลดล็อกมาที่ตู้นี้ให้เราเคลียร์ต่อ ของรางวัลก็จะคล้ายๆของเดิม แล้วก็มีชุดแฟชั่นด้วย แต่อันนี้ผมล้างไปแค่ฝั่งเดียวเนาะ อีกฝั่งหนึ่งมันจะอยู่ของทางเมทริก ก็จะมีเมทริกด้วยนะครับ อ่า น่าจะอยู่ตู้นี้แหละ แต่ผมยังไม่ได้ไม่ได้มาแตะตู้นี้เลยนะ โอเค แล้วทีนี้เราจะสุ่มกาชาได้ยังไง วิธีการสุ่มกาชาเนี่ย เราจะต้องมีเหรียญที่เรียกว่า mirror coin นะครับ กับ old vera coin นะครับ ก็คือเหรียญทองและเหรียญเงินนั่นเองนะ เรียกง่ายๆเลย นี่ครับ สองตัวนี้ นี่นะครับ อันนี้คือตัว mirror coin อันนี้คือ old vera coin นะครับ แล้วมันฟาร์มได้จากไหนบ้างนะ วิธีในการฟาร์มเนี่ย วันนี้เรามาพูดกันก็คือวิธีแรกนะครับสำรวจครับ สำรวจเมืองเลยสำรวจใน miroria เนี่ยแหละนะ มันก็จะมีพวกนิวเคลียสทองนิวเคลียสดำให้เราเก็บด้วย อยู่ในนี้นะครับ เราก็ไปลองลองไปสำรวจกันดูนะ สำหรับใครที่ต้องการเอ่อตัว Interactive Map เนี่ยที่มีทั้ง miroria มีทั้ง Vera อะไรเงี้ยผมผมก็จะทิ้ง ลิงก์ไว้ใต้ description ละกันนะครับ ทีนี้ ในการสำรวจเนี่ยปกติเราจะเจอแค่ พวก puzzle ที่เราต้องแก้แล้วเราก็เก็บของใช่ไหมทีเนี้ย ในเมืองนี้มันจะมีลูกเล่นอยู่ก็คือตาม ของพวกนี้นะครับ มันจะมีเป็นแสงวิบวับ ซึ่งจริงๆแล้วผมมาเก็บไปหมดแล้วล่ะ ให้เราไปเก็บของด้วย เก็บแล้วเราได้ค่าสำรวจด้วย แล้วก็ได้ ตัวแต้ม Vera Coin กับ Mirror Mirror Coin ด้วยนะครับ อันนี้ก็เป็นวิธีหนึ่ง นะ วิธีแรกคือการสำรวจนะครับ ต่อไปวิธีที่สองผมจะพาไปดู วิธีที่สองเนี่ยคือการที่เราไปเล่นมินิเกมครับผม อันนี้เป็นรายวัน ผมแนะนำให้ทุกคน ทำตลอดทุกวันนะครับ มันอาจจะได้ตัวเอ่อ mirror coin ไม่ได้เยอะมาก ต่อวัน แต่ว่าถ้าทำทุกวันเราก็จะสุ่มกาชาได้ทุกวัน นะโอเค เราก็นั่งแท็กซี่กันไปดีกว่า อ่ามาที่นี่เลย ตามผมมาเลยนะครับ เมืองเขาค่อนข้างสวยนะครับ กดแท็บแล้วเราก็จะเห็นเป็นรถเลยนะ นี่ โอเค ผมชอบเพลงที่นี่มาก โดยเฉพาะเพลงนี้แหละ ผมชอบมากนะครับสาย อี ดี เอ็ม เนาะ โอเค นี่นะครับ ทีนี้อ่าตัวมินิเกมอยู่ไหน เกิดกด M ขึ้นมานะครับ นี่นะครับ ตอนแรกเนี่ยมันจะยังไม่เปิดเจ้าตัวนี้นะครับ นี่เป็นรูปเหมือนโคมไฟเนี่ย ตอนแรกมันจะยังไม่เปิด ให้เราวิ่งไปหามันตามจุดที่ เอ่อ แคปรูปในนี้ก็ได้นะครับ แล้วเราก็วิ่งไปเปิดจุดเนี่ยครับ นี่หนึ่งสอง สามสี่ตรงนี้สองอันเนาะ ห้าหก ส่วนนี้อยู่โซนโซน C เนาะอีกสองอันเจ็ดแปดนี่นะครับ โซน C ผมก็ อาจจะยังไม่เปิดแหละ อาจจะมาตอน สองจุดสอง อะไรเนี่ยครับ เป็น Neon Carnival นะครับ อ่า นี่หน้าตาของมันนะครับ ซึ่งการที่เรามาเปิดตรงนี้เราได้แต้มสำรวจด้วยนะครับ นะ เราก็ได้แต้มสำรวจในนี้ด้วย เนี่ยครับหกลูกเนาะ ก็คือเราวิ่งเข้ามาตรงนี้เลย แล้วมันก็จะปลดแต้มสำรวจให้เราเอง นะ แล้วเดี๋ยวผมก็จะมีทริคในการเล่นมินิเกม แต่ละมินิเกมให้เพื่อนๆดูด้วย ตรงนี้ก็จะมีตู้กาชาปองด้วยนะครับ วิธีการสังเกตว่า เอ่อตู้กาชาปองของเราเนี่ยอยู่ไหน กด M ขึ้นมานะครับ อ่าซูมเข้าไป นี่นะครับ เดี๋ยวผมจะให้ดู มันจะหน้าตาแบบนี้นี่แบบนี้เห็นไหมครับเนี่ยสัญลักษณ์มันจะเป็นแบบนี้นี่คือตู้กาชาปอง นะครับ ถ้าในโซน A ก็จะมีอยู่ประมาณ สี่ เอ่อสามจุดเนาะตรงนี้หนึ่งจุด ตรงนี้ผมยืนอีกจุดหนึ่ง แล้วก็มีชั้นใต้ดินตรงนี้ อีกหนึ่งจุดนะครับเดี๋ยวผมจะพาไปดูเนาะการเดินทางใน miroria เนี่ยมีสองช่องทางให้กับให้เราเลือกนะครับหนึ่งก็คือแท็กซี่ สองก็คือ เอ็ม อาร์ ที ครับผม ไม่ใช่สายสีน้ำเงินนะครับ โอเคทีนี้เดี๋ยวผมจะแนะนำวิธีการเล่นมินิเกมนะครับมินิเกมแรกนะครับจะอยู่ตรงนี้เนาะ ตามพิกัดผมเลยนะ ตรงเนี้ย มันคือการเล่นเหมือนเล่นดนตรีอะครับก็คือเหมือนที่เราเล่นพวก tap tap หรือเกมอะไรก็ตามที่มันเราต้องใช้นิ้วกดตามจังหวะเพลงให้ทันอะ เหมือน Guitar Hero อะไรอย่างเงี้ย แต่ว่าเรามี trick อยู่ก็คือผมจะใช้เป็นซาเมียนะครับอ่ะผมเปิดเป็นซาเมียขึ้นมาก่อน ซาเมียปุ๊บพอเรากดเล่นอ่ะเรากดเข้าไปที่มินิเกมตัวนี้เล่น ตกลงตกลง ผมก็ไม่รู้ว่ามันแปลว่าอะไรนะครับ อ่าโอเค หน้าตามินิเกมก็จะประมาณนี้อ่านี่นั่นเองนะครับเห็นไหม trick ง่ายๆนะครับไปยืนด้านข้างครับเห็นไหมด้านข้างด้านขวาผมด้านซ้ายก็ได้นะผมไปยืน แล้วยิงค้างเลย มันก็จะมีทั้ง miss บ้างโดนบ้างแต่ส่วนใหญ่จะโดนนะครับ เนี่ยเราก็ยืนค้างอย่างเงี้ยตลอด จนจบเพลงก็ประมาณสี่สิบ สามสิบ สี่สิบวิเนาะ แล้วก็ยิงไปเรื่อยๆ อ่าเสร็จแล้วเราก็เห็นไหมครับ ผมก็จะได้แต้มเจ้าตัว mirror coin มานะครับหนึ่งมินิเกมเนี่ย maximum ของมันคือยี่สิบ เนาะ สำหรับโซน A เนี่ยเท่าที่ผมดูมันจะมีอยู่ประมาณหกมินิเกมนะครับก็จะได้ประมาณหนึ่งร้อยยี่สิบต่อวันอันนี้เล่นได้ทุกวันนะครับ เล่นได้ทุกวัน ต่อไปเราไปดูมินิเกมอันที่สองกันดีกว่าเดินทางสักครู่นะครับ อ่าเราก็มาตรงนี้เลยแล้วก็โดดลงไป โดดลงไปเลยนะครับ อ่านี่อยู่นี่นั่นเองนะครับ มินิเกมนี้เล่นยังไง มินิเกมนี้เป็นการเขวี้ยงบอล นะครับผมก็ยังไม่ค่อยช่ำหรอก ต้องใช้เวลาฝึกอยู่กะจังหวะดีๆแล้วถ้าถ้ากะจังหวะดีๆก็จะเล่นได้ได้ดีเองครับ อ่ามันก็จะมีแถวอยู่เงี้ยห้าแถวเห็นไหม ให้เราโยนลูกเก็บลูกบอลแล้วโยนไปให้โดนสีเหลืองอันไหนก็ได้นะครับ กะจังหวะดีๆอ่ะผมปึ๊บ ผมก็กะ โยน อ่าไม่โดนเห็นไหมครับ ค่อนข้างยากนะ อ่ะอ่ะโดนละเห็นไหมได้หนึ่งแต้ม พยายามกะให้คล่องนะครับผมก็ยังกะไม่ค่อยคล่องเลย อ่า นี่ก็ได้สิบหกนะครับ แสดงว่าต้องโยนให้ได้สิบลูกเนาะ ถึงจะได้ น่าได้ยี่สิบ อันนี้ก็คือมินิเกมที่สอง ทีนี้มินิเกมที่สามนะครับ เราก็จะเดินทางไปในช่วงของด้านบนนะครับ ไปด้านบนก่อนละกัน มีอลิสค่อนข้างสบายนะครับ บินได้ยาวๆอันนี้เป็น trick ในการใช้ hook ของเซิร์ฟจีนนะครับ ผมไม่แน่ใจว่า global ทำได้เหมือนกันไหม ยังไม่ได้ลองนะ <coughs> หาก่อน ถ้าหาไม่เจอก็ติ๊กเลย อ่ะ อยู่ข้างล่างนี่เอง สำหรับมินิเกมที่สามนะครับ เป็นการหลบเลเซอร์นะครับ มันก็จะมีเลเซอร์เป็นแถวๆแถวๆแถวๆวิ่งมา แล้วเราก็ต้องโยกซ้ายขวาเพื่อหลบเลเซอร์นะครับ แต่เรามี trick ง่ายๆในการเล่น puzzle นี้ให้ผ่านแบบชิวๆเลย นั่นก็คือการ ให้เรียกพาหนะพร้อมกับกดคุยนะครับ ต้องรอดูว่า global จะทำได้เหมือนกันไหม ผมคิดว่าทำได้เหมือนกันแหละนะ ผมก็กดเรียกพาหนะปุ๊บคุยเห็นไหมครับ ต้องเรียกให้มันคุยพร้อมกันนะ อ่า จากนั้นก็เข้าไปในเกมเลยครับ นี่มินิเกมจะหน้าตาแบบนี้นะครับ ลองดู นี่ อันนี้เราไม่ต้องทำอะไรเลยครับ ปล่อยครับ ปล่อยยาวๆสองนาที เนี่ยครับ จริงๆเราต้องวิ่งหลบซ้ายขวาเห็นไหม แต่อันนี้มันเหมือนเป็นทริคของทางคนจีนเขาเอามาแชร์นะครับ ผมก็เลยเอามาแชร์เพื่อนๆต่อ เห็นไหมครับ แล้วก็ปล่อยแล้วเราก็ได้แต้มฟรีๆสบายๆครับ รอสองนาทีเนาะอ่า เรียบร้อยแล้วก็จะผ่านมินิเกมไปได้นะครับ ประมาณนี้นะครับ โอเค หลังจากนั้นมันจะมันจะติดอยู่ในสภาพนี้เนาะ ผมก็ใช้วิธีการกดออกจากจุดนี้เอา โอเค สำหรับมินิเกมถัดไปก็จะอยู่ตรงนี้นะครับ ผ่านหน้าด้านนี้ ด้านนี้คือผับนะครับ เป็นผับนะครับ ใครสาย dance ก็เข้าไป dance ได้นะครับ ทางเซิร์ฟจีนเนี่ย ผับจะเปิดในช่วงเวลา สามทุ่มถึงเที่ยงคืน สิบสามนาทีนะครับ เวลาจริงนะ เวลาจริงเลย ผมงงเหมือนกันทำไมเปิดแค่สามชั่วโมงเอง โอเค มินิเกมถัดไปนะครับ อ่า เป็นมินิเกมในการยิงกล่องนะครับ เราจะขึ้น jetpack ของตัวเกมเนี่ย แล้วเราก็ไล่ยิงกล่องแค่นี้เองนะครับ อ่ะ เดี๋ยวผมเล่นให้ดู นี่ ไปกันเถอะ Let's go นี่นะครับ เห็นไหม เราจะขึ้น jetpack ละ เข้าสู่โหมดยิงโดยการกดคลิกซ้ายนะครับ ยิงกล่อง เห็นไหม กล่องม่วงเนี่ย นี่นะครับ หันมาดูสี่กล่อง ห้ากล่องสุดท้าย อ่า นี่ครับ แล้วเราก็จะได้รางวัลเป็น mirror coin นะครับ ซึ่งเหตุผลที่ผมให้ไล่ตั้งแต่อันนี้ แล้วไล่ขึ้นมาข้างบน มาอันนี้นะครับ อันนี้ก่อน มาอันนี้ต่อ แล้วก็มาอันนี้ แล้วก็มาอันนี้ เพราะว่าพอตอนที่เราเล่นมินิเกมเมื่อกี้นะครับ ที่ยิงเนี่ย มันจะมาจบตรงนี้ แล้วเราจะสามารถเดินไปในมินิเกมอีกสองอันที่อยู่ใกล้ๆเราได้เลย โดยที่เราไม่ต้องไปวิ่งนะครับ โอเค ต่อไปมินิเกมต่อไปนะครับ เรามาดูกัน โอเค ก็สำหรับ puzzle อันที่ห้านะครับ อ่า เป็นมินิเกมอันที่ห้าเนาะ ตรงนี้นะครับ เป็นการตีกล่องนะครับ ตามธาตุของกล่องนะ ผมก็จะเซตเอาไว้แล้วละ ผมก็จะไปใช้เป็นสามชิ้นนี้ ไฟน้ำแข็งสายฟ้านะครับ ก็จะมีอยู่สามธาตุนะครับ เราก็แค่ดูสีของกล่องแล้วก็ใช้ธาตุที่ถูกต้องตีแค่นั้นเอง ไม่ยากครับผม เดี๋ยวมาดูกันเลยว่าเล่นยังไงอ่า แบบเนี้ยธาตุน้ำแข็งเห็นไหมครับ เราก็ใช้สีฟ้าตี ธาตุน้ำแข็งตีนั่นเองนี่นะครับ ก็เป็นอันเสร็จ puzzle ตัวนี้แล้วนะครับ โอเค เราก็ได้ยี่สิบมาเนาะ ห้าอันก็ร้อยหนึ่งละ สุ่มไปใช้ได้สองรอบนะครับ ไปอันต่อไปนะครับ โอเค มาถึงมินิเกมอันที่หกนะครับ อ่า เราไปเล่นกันเลยอันนี้เป็นการโยนกล่องนะครับ ก็คือโยนกล่องเข้าประตูมิติเนาะ มันก็จะมี กล่องสีม่วงกับกล่องสีเขียวนะครับ อ่า เราก็โยนเข้าประตูมิติไปก่อน อันนี้ผมก็ยังเล่นไม่ค่อยคล่องเท่าไหร่นะ ถ้ามีทริคอะไรก็มาแชร์กันได้นะครับ ตรงนี้ โยนเข้าไปเลย แล้วมันก็จะไปตกตรงฝั่งนู้นนะครับ จะมีอยู่ประมาณสิบกล่องได้ ผมก็ยังงงๆกับการโยนเหมือนกันว่าโยนแล้วมันจะไปไหน มันมีทริคยังไง แต่ก็มาพยายามมาทำทุกวันนะครับ มันก็ได้แต้มไปสุ่มกาชา อ่า เหลืออีกสองอันนะครับ คงจะไม่ทันเนาะ ได้แค่แปดกล่องนะรอบนี้ อ่า ก็ได้มาสิบหกแต้มนะครับ ก็มีประมาณนี้นะครับ สำหรับมินิเกมก็จะมีอยู่แค่หกจุดก่อนเนาะ ถ้าโซน ถ้ามีแค่โซน A นะครับ แต่ถ้ามีโซน C โซน B แล้วด้วย มันก็จะมีเพิ่มอีกสองจุด อย่าลืมไปเดินเก็บสำรวจด้วยนะครับ ได้ค่าสำรวจด้วย ได้แต้มวีร่าอะไรอย่างงี้ด้วย นะครับ โอเค ก็ได้มาประมาณ หนึ่งร้อยยี่สิบ นะครับ ถ้าถ้าทำมินิเกมได้คะแนนสูงสุดเนาะ อันนี้ผมได้มาประมาณร้อยหนึ่งแล้วกัน เพราะว่าก็มีพลาดไปเยอะอยู่พอสมควร ต้องไปฝึกก่อน สำหรับจุดต่อไปในการหาตัว วีร่านะครับ อ่า เราพูดไปประมาณสองจุดแล้วเนาะ ก็คือมีมินิเกมกับตัวการสำรวจภายในเมือง miroria นะครับ ต่อไปเป็นการทำ quest รายสัปดาห์ครับ อ่า quest รายสัปดาห์ ไปที่ไหนนะครับ เดี๋ยวไปดูกันนะครับ ขั้นตอนแรกให้มาเริ่มที่ตรงนี้ก็ได้นะครับ หรือถ้าถ้าจำจุดได้แล้วก็นั่งแท็กซี่มาเลยก็ได้ แต่ผมขี้เกียจไปหาแท็กซี่แถวนู้นผมเลยว่ามาตรงนี้ก่อน ใกล้ดี ให้เพื่อนๆเนี่ยทำการ warp ไปที่ตรงนี้นะครับ warp นี้นะครับ นั่นก็คือเอ่อ Tower Fantasy นั่นแหละ แต่เป็นของวีร่านะครับ นั่นก็คือไอเสาต้นสูงๆด้านหน้าเนี่ย มันเหมือนเป็นคอของเจ้าตัว เมืองสามเหลี่ยมเมืองนี้เลยนะครับ เอานั่งแท็กซี่กันไปเลย แล้วก็ลงรถแล้วก็มาทางซ้ายนะครับ นี่ขึ้นสะพานด้านหน้านะครับ ตามผมเลยนะ ขึ้นสะพานนี้นะครับ ก็คือ M M S E C ตัวนี้นะครับ M Security Center นะครับ มาที่นี่นะครับ เข้ามาใน Security Center เลยนะครับ อยู่ตรงนี้เนาะ นี่ถ้าเป็นแบบใหญ่ก็ประมาณนี้ อยู่ตรงนี้นะครับ ก็คือสัญลักษณ์ตัวนี้ ให้เรามาคุยกับ เอ็น พี ซี ตัวนี้นะครับ อ่า มันก็จะมีรูป quest ขึ้นมานะครับ อันนี้ผมทำเสร็จไปละ นะครับ แล้วก็กดรับตรงนี้ ตรงนี้ ตรงนี้ แล้วเราก็ไปทำ quest ซึ่ง quest ก็ไม่ยากครับ ก็แค่เดินไปคุยกับ เอ็น พี ซี นิดๆหน่อยๆอะไรประมาณนี้ครับ เดินไปเดินมาอะไรประมาณนี้ วับไปวับมาหน่อยๆ เสร็จแล้วก็เสร็จ ก็ quest หนึ่งตกอยู่ที่เราจะได้ mirror coin นะครับ อยู่ที่หนึ่งร้อย แล้วก็ แต้มสีทอง Vera O Coin เนี่ย ตัวเนี้ย อันนี้ได้ร้อยหนึ่ง อันนี้ได้ห้าสิบต่อหนึ่ง quest นะครับ ก็จะมีอยู่ด้วยกันสาม quest นะครับ ทำเป็นรายสัปดาห์เนาะ เพราะฉะนั้นผมแนะนำให้ทำทุกอาทิตย์นะครับ จะได้มีแต้มไปหมุนกาชาเล่นกันต่อ นะครับ อันนี้ก็เป็นวิธีที่สามในการหานะครับ วิธีที่สี่นะครับ คือการทำรายวันครับผม วิธีง่ายๆเหมือนเดิม ทีนี้รายวันเนี่ย มันจะมีสองเมืองละ ให้เราเลือกเป็นวีร่านะครับนี่ อันนี้คือแอสเพเรีย ก็คือเมืองที่เราเล่นกันมาตอนแรก อันนี้ก็คือวีร่านะครับ ก็เลือกเป็นวีร่าแล้วกดนี่นะครับ รางวัลก็จะได้เป็นของตามนี้นะครับ อันนี้ผมไม่รู้ว่า global เขาจะให้เป็นแบบนี้ด้วยไหมนะ แต่ว่าที่แน่คือที่เราจะได้ก็คือตัวนี้ครับ แต้มวีร่าสีทองนะครับ อ่า เราก็ไปทำกันเลยนะครับ อ่ะอย่าง quest นี้ผมก็เริ่มทำเลยแล้วกัน ก็ไปที่วีร่านะครับ เนี่ยครับ ก็จะมีจุดบอก โอเค ผมไป warp warp นี้แล้วกัน โอเค ผมก็จะมาทำ quest รายวันเนาะ พามาทำให้ดูนะครับ อยู่แถวนี้ อันนี้ก็เป็น monster ทั่วไปนะครับ
超越极限，
มอนในที่เวร่าเนี่ยบางทีอาจจะมีเกราะก็ก็ได้นะครับ
抹除真相。
อ่านี่ quest เสร็จเลยเนาะ แสดงว่า quest มันให้ตีมอนตัวนี้แหละ พอดีผมอ่านภาษาจีนไม่ออก ก็วิ่งมาตาม quest เฉยๆ โอเค นี่ก็เป็นอีกหนึ่งช่องทางนะครับ วิธีที่สี่นะครับ เก็บรายวันเนาะทำอยู่แล้วทำทุกทุกคนทำทุกวันอยู่แล้ว ผมรู้ วิธีที่ห้าครับผม ก็คือการเก็บกล่องครับนะ การเก็บกล่อง กล่องในที่นี้ก็คือไอ้ตัวสามเหลี่ยม
不错的发现，要把东西带回安全部。
สีฟ้ากับสามเหลี่ยมสีม่วงที่เราใช้ชิปนั่นแหละครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยผมแนะนำให้ดองชิปไว้เยอะๆยิ่งดีครับ ตัวชิปตัวนี้ เดี๋ยวนะ นี่ครับ นี่กับอันนี้นะครับ ดองไว้เยอะๆนะครับ เพราะว่าการเปิดตัวสามเหลี่ยมเนี่ย มันมีโอกาสได้ เอ้ย มันจะได้ตัวแต้ม mirror coin นะครับ หรือแต้มวีร่าสีเงินนะครับ ถ้าเป็นชิปสีฟ้าเนี่ย จะเปิดได้สิบอัน สิบ สิบ mirror coin นะครับ แต่ถ้าเป็นชิปสีม่วงเนี่ย จะได้ ห้าสิบ mirror coin นะครับ นั่นคือเหตุผลว่าทำไมเราถึงดองกันนะครับ ซึ่งใน map วีร่าเนี่ย ถ้าไปดูใน Interactive Map มันจะมีจุดที่เป็นจุดถาวรของเอ่อสามเหลี่ยมสีม่วงนะครับ ให้เราไปเก็บ แต่นั่นคือเก็บแล้วหมดไปเลย นอกนั้นก็ต้องไปเก็บจุดอื่น อ่า ผมเจอพอดีเลย สีฟ้าเนี่ย เดี๋ยวผมเก็บให้ดู อ่า เนี่ยครับ นี่นะครับ เก็บ ต้องเก็บแบบใช้ชิปเท่านั้นนะครับ ถ้าเก็บแบบไม่ใช้ชิปก็จะไม่ได้นะครับ อ่า ดูของรางวัลนะครับ นี่เห็นไหมครับ สิบอัน ถ้าเป็นสีม่วงก็จะได้ ห้าสิบ นะครับ อ่า ยิ่งเรามีเยอะเราก็จะได้แต้มไปเปิดกาชาเยอะขึ้นเรื่อยๆนะครับ อันนี้ก็เป็นวิธีที่ห้านะครับผม วิธีที่ หก ก็จะคล้ายๆวิธีที่ หนึ่ง นั่นแหละครับ ก็คือการที่เรา เก็บสำรวจใน map วีร่านั่นเอง ซึ่ง ใน map วีร่าก็จะมี puzzle อยู่หลายๆแบบนะครับ ให้เราไปลองเล่นกันนะครับ ซึ่งเดี๋ยวผมจะทำคลิป สอนแก้ puzzle ในแต่ละจุดของ map วีร่านี้อีกทีหนึ่งนะครับ ยังไงก็อย่าลืมไปติดตามกันด้วยนะครับ อ่า อันนี้ก็คือวิธีที่ หก นะครับ ก็คือสำรวจนั่นเอง สำรวจในเมืองวีร่าเนาะ อ่า นี่เราก็จะได้ของมานะครับ แล้วก็ไปตี mini boss ด้วยนะครับ mini boss ตาม map นะครับ หลังจากนั้นเนี่ย อีกวิธีหนึ่งนะครับ ผมเห็นมันเพิ่มเข้ามาพอดี นั่นคือสิ่งที่เรียกว่า Gray Zone ครับผม Gray Zone ก็คือพื้นที่สีเทานะครับ เดี๋ยวผมจะทำคลิป สอน แนะนำตัว Gray Zone อีกทีหนึ่งนะครับ Gray Zone เนี่ยจะได้แต้มตัว mirror coin เนี่ยค่อนข้างเยอะพอสมควรนะครับ แล้วก็ลองดูตาม map นะครับ มันจะมีเป็นเหมือนแบบ เป็น เหรียญสีเหลืองๆ เหรียญสีม่วงๆไอเหรียญสี เงินเงินอยู่ลอยอยู่บนอากาศเนี่ยแล้วก็บินขึ้นไปเก็บได้ด้วย อันนี้ก็จะได้แต้มเหมือนกัน อาจจะไม่ได้เยอะมากแต่ก็ได้ครับ นะครับ โอเค หลักๆก็จะประมาณนี้นะครับในการ เตรียมตัวนะครับที่จะเข้าสู่ patch สองจุดศูนย์ นะครับ ที่จะเข้ามาก็มีถึงแค่ Gray Area นะครับ เดี๋ยวมันจะมี Dark Zone เข้ามาด้วยนะครับ Dark Zone ก็คือตัวนี้ Dark Zone ซึ่งน่าจะยังไม่เข้ามานะ แล้วก็มีตัว Abyss อีก สาม ชั้นนะครับ ให้เราไปเล่นกันอีกเยอะ คือวีร่าเนี่ยมีอะไรให้ทำอีกเพียบแน่นอนครับ รับรองเก็บจนเหนื่อยครับ ก็วันนี้ก็มีประมาณเท่านี้นะครับผมยังไงก็ ติชมกันได้นะครับผมคอมเมนต์ติชมกันได้นะครับ ผมก็จะไล่อ่านทุกคอมเมนต์นะครับ แล้วก็จะนำมาปรับ คลิปต่อๆไปให้มันดีขึ้นไปนะครับผม ยังไงก็ขอบคุณทุกๆท่านที่รับชมรับฟังกันมาถึงณที่นี้ด้วยนะครับ แล้วก็ยังไงก็รบกวน กดกระดิ่งแจ้งเตือนกดไลค์กด subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมในการทำคลิปต่อๆไปด้วยนะครับ ส่วนถ้าใครมีคำถามมีอะไรก็สามารถคอมเมนต์สอบถามไว้ได้นะครับ ผมก็จะมาไล่ตอบนะครับ หรืออยากจะให้ทำคลิปอะไรแนะนำอะไรเพิ่มเติม ก็คอมเมนต์มาบอกกันได้นะครับ ก็สำหรับวันนี้ผมขอตัวลาไปก่อนเท่านี้นะครับ สวัสดีครับ